ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำคลิปกันลืมของตัวเองนะครับ ก็ในส่วนของ Canva นะครับ หรือ Canva นะครับ ที่เราคุ้นๆกันนะครับ จากการอบรมนะครับ จริงๆใช้มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนในเรื่องของการใช้แบบ ฟรีสำหรับ องค์กรการศึกษานะครับ หรือสำหรับครูนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปเอาไว้กันลืมนะครับ ตอนนี้ผมลงทะเบียนแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ก็นี่ใช้อีเมลของโรงเรียนเลยนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับมันจะมีปัญหาก็คือว่าอีเมลของโรงเรียนผมเนี่ย domain name มันหมดอายุนะครับทำให้อีเมลเนี่ย มันไม่สามารถรับได้นะครับ คือไม่สามารถรับ อีเมลได้จากภายนอกนะครับ แต่ว่าส่งไปข้างนอกส่งได้ แต่รับไม่ได้นะครับ ก็เลย ยังมีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนในตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองดูครับว่าเราจะลงทะเบียน ใช้แบบฟรีสำหรับองค์กรการศึกษา จะทำได้ไหมนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนมาที่ ตรงนี้นะครับ การเรียกเก็บเงินและทีมนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าอันนี้เพิ่ม การชำระเงินนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับนี่ Canva เพื่อการศึกษานะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ ลงทะเบียนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าแนะนำนะครับ เรื่องของการปลดล็อก แพ็กเกจนะครับสำหรับการศึกษานะครับ ก็ เราก็กดรับ การยืนยันตอนนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กรอกชื่อนะครับลงไป แล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้ผมชื่อคนละที่นะครับชื่ออยู่ข้างล่างนามสกุลอยู่ด้านล่างนะครับ ชื่ออยู่บน อีเมลอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการ เปลี่ยนเป็นอีเมลของ ผมเกรงว่ามันจะรับไม่ได้เนาะ อันนี้เปลี่ยนได้ไหมอันนี้ไม่ให้เปลี่ยนนะครับ ชื่อโรงเรียน มัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ ป้อนเว็บไซต์โรงเรียน อันนี้ไม่บังคับนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาเป็นลิงก์ของ เว็บเพจโรงเรียนแล้วกันนะครับ ตรงไหนนี่ วันนี้เน็ตช้าจังเลย เป็นลิงก์ Facebook ของโรงเรียนแล้วกัน ดำเนินการต่อไปนะครับ อันนี้ ต้องมีเอกสารเพิ่มเติม โปรดอัปโหลดเอกสารที่โรงเรียนออกให้ ซึ่งแสดงถึงชื่อนามสกุล ชื่อโรงเรียน ก็อันนี้ก็ เดี๋ยวจะใช้เป็นบัตรข้าราชการนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนบัตรข้าราชการอยู่ตรงไหนนะครับ มาต่อนะครับ หากว่าจะเจอตั้งชื่อไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่ตั้งชื่อไม่ถูก ค้นหาคำว่าบัตรข้าราชการนะครับ แต่ว่า บันทึกไว้ใน Google Drive ว่าบัตรประจำตัวข้าราชการ ค้นยังไงไม่เจอนะครับจนเจอแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ก็ ตรงนี้นะครับ เลือกมา Open เลยนะครับ เนื่องจากว่าผมปรับหน้าจออยู่ที่ประมาณ 720p นะครับ ก็เลย อาจจะดูเล็กกว่าหน้าจอจริงนะครับ โอเค แล้วก็ ส่งเลยนะครับ ตอนนี้คุณสอนเกรดอะไร เราก็จะบอกว่าเราสอนม มันเลือกได้เยอะอยู่ 5 6ผมสอนทุกมครับ 6 5 4 3 2 1โอเค คุณใช้ Canva กับโปรแกรมอะไร ผมสอนคอมพิวเตอร์ครับ คำนวณ วิทยาศาสตร์ เอ้าทำไมเลือกไม่ได้ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อ๋อ มันเป็นการเลือกแบบหลายช้อยนะครับ คุณต้องการใช้ Canva เพื่อการศึกษาเพื่ออะไร เพื่อสร้างสื่อ การสอน อะไรอีก ทำ ประชาสัมพันธ์โรงเรียน ประชาสัมพันธ์โรงเรียน ใช้เพื่อการสอน ใช้เพื่อการเรียน การเรียนการสอนวิชา กราฟิก สอนกราฟิกแค่นี้ก็พอไหม แล้วก็ส่งเลย เราจะติดต่อกลับโดยเร็ว ขอบคุณที่อัปโหลดเอกสารประจำตัวของคุณ คุณจะได้รับการติดต่อจากเราในทีมไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อยืนยันการสมัคร ในระหว่างนี้ลองสำรวจพลังของ Canva และการสร้าง การออกแบบชิ้นแรกของคุณ ดำเนินการต่อ แค่นี้นะครับ เราส่งเอกสารไปแล้วก็คงจะต้องรอนะครับ แต่ว่า เรื่องของ ผมเกรงว่าเรื่องของการส่งจดหมาย หรืออีเมลตอบกลับมาไปทางอีเมลตัวเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ มันแก้ได้ไหม ผมจะใช้อีเมลอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ น่าจะใช้ได้โอเค กว่านะครับ ก็เป็นอีเมลตัวหนึ่งที่ใช้ในการ เรียนการสอนนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นของสพทนะครับ ที่สมัครดิฟตอนนั้นนะครับ ก็อีเมลยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ รับส่งได้ นะครับ ก็เดี๋ยวขอใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองบันทึกไปก่อนนะครับ บันทึกยังไง บันทึกตรงนี้เลย โอ้ย หาอยู่ตั้งนาน เราพบว่าคุณยังไม่ได้ยืนยันบัญชี โปรดยืนยันบัญชีจากกล่องอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนไปเช็คอีเมลก่อนสิครับ เอ้า ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ปั๊บ ตอนนี้นะครับ มายืนยัน ตั้งค่าบัญชีใหม่ มาละแก้ไขได้ ก็น่าจะรับอีเมลได้นะครับ เดี๋ยวรอการตอบกลับ ยืนยัน ทำไมมันยืนยันหลายรอบแท้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ยืนยันอะไรเยอะแท้ โอเค ก็ เรื่องของการใช้งานก็ยังใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ไปหน้าหลักนะครับ มันจะมีเทมเพลตที่ใช้ในเรื่องของการทำโปสเตอร์นะครับ ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีไอเดียในเรื่องของการทำโปสเตอร์ แล้วก็การเลือกสีนะครับ สีสันของข้อความหรือรวมถึงการ ทำนำเสนอนะครับ พอทำได้อยู่นะครับ แต่ว่า พูดในเรื่องของความสวยงามนะครับ ความเข้ากันนะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าธีมนะครับ พวกธีมต่างๆ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์เรื่องนี้เลยนะครับ ก็ คงต้องอาศัย พวกนี้นะครับ ที่เขา เป็นงานในเรื่องของการออกแบบกราฟิกจริงๆนะครับ ซึ่งเขามีเทมเพลตให้เรา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะได้ช่วยเราได้มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการทำอินโฟกราฟ การทำกราฟิก Presentation ของโรงเรียน รวมถึงการทำประชาสัมพันธ์นะครับของโรงเรียน ก็เห็นก็บอกว่ามันมีธีมเรื่องของสีสันต่างๆนะครับ ก็ เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่ง พวกโทนสีแบบนี้ครับ โทนสีข้อความพื้นหลังเนี่ยมันจะจัด มันจะเลือกสไตล์มาให้เราเลย คือมีความเข้ากันนะครับ มีความเข้ากันกับ ธีมที่เขาทำเอาไว้ให้นะครับ ก็มันดูไม่ฉูดฉาดมากเกินไป มันดูแล้วอย่างเช่นแบบนี้ สีสัน background นะครับ สี background กับสีของข้อความมันก็จะ ไปแนวเดียวกันนะครับ คือธีมมันจะเป็นธีมเดียวกันเลยนะครับ ผมว่ามันดูสวยดี แล้วก็อ่านง่ายด้วยนะครับ เช่นในข้อความแบบนี้ เขาก็จะมีข้อความให้นะครับ รูปแบบรวมถึงพวกสไตล์หรือแบบอักษรนะครับ มันดูแบบอ่านง่ายนะครับ ดูสบายตาไม่ได้ อันนี้มากมายนะครับ ก็เดี๋ยว มาลองหัดทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ